ครับ เอาได้ ทดสอบอีกวะทดสอบอีกวะ เอาเดี๋ยวใจเย็นเอาตีไหมตีไหม เอาทดสอบตีไหม
กล้องไปทันได้จับ
เอาตี ถ้ามันไปสุดนะห้ามจับมาเฮ็ดไม่ยังสิ
เฮ็ดจังไดบ่เนี่ย
ให้คนที่ล่อไปอ่ะตีจากจุดอันนั้นมานะครับ
ทั้งเวทีนี่บ่
บอ <laughs> พร้อมนะพร้อมพร้อม ประจำจุด ชายอยู่ด้านนี้ชายอยู่กับผม ผู้หญิงอยู่ด้านโน้น ผู้หญิงอยู่ด้านโน้นผู้ชายมาอยู่ด้านนี้ เอาก็ตีพร้อมกันตัว เอาพวกเจ้าเข่าแถวผู้ใดใช่ต่อ ว่าแมน พ่อหน้าที่ เอาออกแค่งานมันก็เลื่อนตัว
คนเมาว่ารู้เรื่อง
บอกยากสุดนี่แม่ผู้ใหญ่บ้านบอกยากสุดเลย
โอเค
อุตส่าห์ทดสอบอะไรไว้แกะออกห้ามใช้มือโดยเด็ดขาด
สีไหวผู้ไม่
ห้ามใช้มือ ห้ามใช้ขา
เสียงเบียดบ่มีนะครับ
ให้ใช้ อุปกรณ์เราอย่างเดียวนะครับทำยังไงก็ได้นะครับ กรรมการดูนะครับตั้งลูกเป็นยังไงตรงเส้น อ้าว พวกเรามีส่วนร่วมด้วยนะดูนะว่าฟาวหรือเปล่าถ้าฟาวก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับใครเสร็จก่อนนะครับใครเสร็จก่อน ฮะ ไม่รู้อะเอาแค่นี้แหละ
มันอยู่กับเอวมันอยู่กับเอว
อันเบิ่งก่อนเดี๋ยว เบิ่งก่อนนะว่ามันสั่นมาสั่นเบิ่งเอก ถ้าเป็นนุ่มๆในแอลดีที่ให้เงาคือสนาม เอ้า
มันจอ
ทดสอบไหมทดสอบไหม เอามาทดสอบแล้ว เอาเริ่มนะ3 4
เอา
มันเป็นสีเหลือง ผมว่ามันอร่อยเว้ย
เฮ้ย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 เสียงเลยเว้ย
เอา เอาไม่ได้
1 2 3
ห้ามใช้มือห้ามใช้มือกรรมการดูด้วยห้ามใช้มือช่วยห้ามใช้มือช่วยห้ามใช้มือช่วย
ทดสอบ
เอารีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยน อย่าไปยุ่งเขาอย่าไปยุ่งเขา ไอ้กรรมการไปยุ่ง เอา
ว่าแล้วแอลนะแอลแล้วบ่ดีตัวน่ะ
เอา
เขาคนแอลดีไป
เอารู้สึกว่าทีมขี้จะ LD แล้วนะครับ LDL นะครับ LDL แม่นเอา
เอาสู้เขานะหมู่แปด แค่แอลดี โอ้แค่บ่ถือ
แต่ละผู้สูง L ว่าดีเลยที่ละ พี่ว่าดี
เอา
เอา
สีเหลืองสีเหลืองไปไหนแอลบ่ดีวะ
เดี๋ยว คือจังไหนนะครับอันมันดำมูรู้สึกยังไง
สบายใจครับ
โอ้บ่แม่นบ่ได้ว่าสีเหลืองนี่เนาะ แสดงบ่ได้ซ้อมมาเด้อเมื่อคืนนี่
เอา สูสีสูสีสูสี เอา เอา
โอ้หมูหาแอลดีไว้เนาะ
ทีมขี้นำแล้วครับเหลือคนสุดท้ายนะเหลือคนสุดท้าย เหลือคนรองสุดท้ายแล้วเอ้า
โอ้นางนั่นก้มลงมาเนาะนาง
ใจเย็น ใจเย็น
ก้มบ่ลง
เอา
ตีว่าถึงลง
เอา
เขาก้มบ่ลง
เอาสูสีสูสี เอาน้องมาเล่นวะ
เจ้าให้แม่นแม่ได้เจ้าอ่ะ
เอาครับเหลืออีกหนึ่ง เอาไม่ได้ เขาเตะเอา เดี๋ยวถามกรรมการเดี๋ยวถามกรรมการ เอาครับทีมขี้เหลืออีกคนนึงเอาใกล้แล้วสูสีแล้วครับ เตะมาถึง เอาสูสีแล้วเอา ท่านหัวหน้าส่วนจะเล่นด้วยไหมครับ ขอทั้ง3คนก็ได้ แข่งกับผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยวเราต้องรอให้ทีมนั้นเข้าก่อนนะ
มันสั่นโพด
มาเรามาให้กำลังใจหน่อยมา
เดี๋ยวจะเอาของมา ของเอาบีเข้า
ทางผู้เห็นอย่างน่ะ
เร็ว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 
ทีมที่เพิ่นโกงสองรอบแล้ว
เบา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  เอ้ยพอพอ
ไปรอบ ไหนคนยังจับเอาเลย
กรรมการได้ไงกรรมการ กรรมการ
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว เอา
กล้องกระลูกยังไม่ตีเลย
เอาดิ
เอาไปยังนี่ไม่ได้ตีแต่อะไรพ่อจะเนี่ยเอา
เอาสามคนหนึ่งเนาะ
โอ้ยเอวบ่ดีหรอกมั้งพยาบาลเนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาทางนั้นก็ได้ เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
ขนาดข้างในพ่อยังว่าไปเยอะ
เอาทางหลังเอ็นมันกว่า
กรรมการเมื่อกี้นี่ว่าไงมีใครฟาวอะไรไหม เอาประท้วงบอก เอาประท้วงมายาก
ได้แล้วครับ
ประท้วงมา